ซื้อหนึ่งได้ถึง สอง จอครับ มาดูใกล้ๆกัน อันนี้กล้องวงจรปิดครับ เป็น ซี ซี ที วี ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวกล้องด้านล่างนะครับ ตรงนี้สามารถหมุนจับการเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็จอบนจะแช่เอาไว้นะครับ ในจุดที่สำคัญ ใส่ memory card ใส่ซิมการ์ดได้ตรงนี้เลยนะครับ ตัวระบบนะครับจะเป็นกล้องวงจรปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมตัวแบตเตอรี่ ใช้งานง่ายมากๆครับ แค่เปิดระบบตรงนี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่เก็บไว้จากแผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็จะเก็บพลังงานแล้วก็มาจ่ายที่ตัวกล้องวงจรปิด
ตัวกล้องสามารถจับภาพก้มเงยได้มากถึง เก้าสิบ องศา และยังหมุนจับภาพรอบๆได้มากถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศา เรียกได้ว่าตัวเดียวรอบทุกทิศทางเลย นอกจากนี้ยังดูผ่านมือถือได้ทั่วโลกเพราะใช้ระบบ สี่จี
ใกล้กัน นี่ตัวจอเขาอ่าเดี๋ยวลองหมุนปรับปรับกล้องหน่อย ลองดูครับ ตัวกล้องมันหมุนแบบนี้เลย เห็นไหมครับ กล้องนิ่งๆ กล้องหนึ่งก็ยังอยู่ข้างบน ส่วนกล้องล่างก็สามารถจับคนได้อีกกล้องหนึ่งอีกด้วย นี่ครับเขามีระบบ เอ ไอ ตรวจจับด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจับการเคลื่อนไหว alarm ได้ครับนี่
นอกจากนี้เจ้ากล้องตัวนี้ยัง tracking คนได้อีกด้วย เพื่อนๆสังเกตจะขึ้นกรอบสีเหลืองๆแล้วหมุนตามคนได้นะ ใครที่สนใจกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ตัวนี้บ้าง หนึ่งกล้องมี สอง จอ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมปักตะกร้าให้